สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่คลิป Everyday is a good day เพราะเราเชื่อว่าทุกวันเป็นวันที่ดีนะคะ ในแต่ละวันก็คงจะมีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นบ้าง แม้ว่าวันนั้นอาจจะเป็นวันที่เราได้เจอกับความผิดหวังซ้ำๆบางอย่างนะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน เกตุวดี Marumura ค่ะ นักสื่อสารเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับญี่ปุ่น แล้วก็อยากจะส่งพลังแรงบันดาลใจให้กับทุกๆท่านนะคะ เนื้อหาส่วนหนึ่งของ YouTube นี้ก็เป็นเนื้อหาที่เคยเล่าไปแล้วใน Clubhouse นะคะ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจก็สามารถติดตามเกดได้ที่กริตตินีนะคะ เอ่อ เข้าหัวข้อกันเลยนะคะ เอ่อ เราจะรับมือกับความผิดหวังซ้ำๆได้ยังไง เกดมีเรื่องนึงอยากเล่าให้ทุกๆท่านฟังนะคะว่า สมัยที่ไปเรียนที่ญี่ปุ่นประมาณปีที่สองค่ะ เกดก็ enjoy กับการประกวดสุนทรพจน์มากๆเลย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบพูดนะคะ แล้วก็ชอบฝึกภาษาญี่ปุ่น พอไปประกวดเวทีในเมืองก็ชนะบ้างนะคะ ได้ที่หนึ่งได้ที่สอง ทีนี้พอชนะเนี่ยเราก็เกิดความเหิมเกริมเนาะว่าโอ้ เดี๋ยวต้องไปประกวดเวทีใหญ่ๆ แล้วเวทีที่ใหญ่ที่สุดค่ะ สำหรับการประกวดสุนทรพจน์ภาษาญี่ปุ่นของนักเรียนต่างชาติในญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเวทีของ เอ็น เอช เค เกดก็ลองส่ง demo tape สมัยนั้นยังเป็นเทปอยู่นะ ก็ลองส่งไป แต่ว่าก็ไม่ผ่านรอบแรกค่ะ แล้วก็รู้สึกผิดหวังนิดๆว่าโอ้ เราก็นึกว่าเราเก่งในเมืองแล้วเนาะ แต่พอไปประกวดระดับนั้นก็ ไม่ได้นะคะ ปีถัดมาก็หมายมั่นปั้นมือค่ะว่า เราจะพยายามเก็บประสบการณ์เนี่ยเพื่อมาหาเรื่องดีๆมาเล่าในสปีชนี้ให้ได้นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เจอสักที ผ่านไปอีกปีนึงขึ้นปีที่สี่ค่ะ ก็พยายามจะหาเรื่องจะมาเล่านะคะ เพราะว่าการประกวดเนี้ยมันไม่มีหัวข้อ ก็ไม่เจอ ปีที่ห้าก็ไม่เจอ จนสุดท้ายเกดเรียนจบอะค่ะ ปีที่แปด ก็ยังไม่เจอเรื่องราวที่อยากจะมาเล่าในการประกวดสุนทรพจน์ของ เอ็น เอช เค นี้เลย สุดท้ายพอเกดเจอความผิดหวังครั้งค่อนข้างใหญ่ครั้งหนึ่ง ก็เรียกได้ว่าเลิกไปเลย สุดท้ายก็ไม่ได้ทำตามความฝันนั้นนะคะ แต่วันนี้ค่ะ มีเรื่องราวของคนญี่ปุ่นที่เขาน่าจะเจอความผิดหวัง แต่ว่าก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อนะ ซึ่งตรงนี้เกดรู้สึกว่าถ้าเกิดสมัยเรียนเราได้เห็นตรงนี้หรือว่าเรากล้ามากกว่านี้ไม่กลัวความผิดหวัง ชีวิตเราก็อาจจะเป็นอีกแบบนึงก็ได้นะคะ สักวันเกดอาจจะเข้ารอบการประกวดสุนทรพจน์ก็ได้ งั้นเรามีวิธียังไงล่ะในการรับมือกับความผิดหวังซ้ำๆบ้างนะคะ วันนี้มีเรื่องราวมาฝากทุกๆท่าน สองเรื่องค่ะ เรื่องแรกเป็นตัวแทนประกันท่านหนึ่งนะคะ ที่ทำยอดขายแบบ top sales มากๆเลยในญี่ปุ่น ท่านก็ไปเจอผู้บริหารท่านหนึ่งนะคะ ผู้บริหารท่านนี้ก็บอกว่า โอ้ ทำไมวันนี้คุณดูสีหน้าแบบสดใสจังเลย ตัวแทนท่านนี้ก็บอกว่า เพราะว่าผมกำลังจะไปทานซูชิหรูครับ ท่าน ท่านผู้บริหารก็บอกว่า โอ้ เหรอ ดีจังเลย มีโอกาสอะไรพิเศษเหรอ ตัวแทนท่านนี้ก็บอกว่า พอดีผมโดนปฏิเสธมาเป็นครั้งที่ หนึ่งพัน ครับ ก็เลยคิดว่าจะไปเฉลิมฉลองซะหน่อย ท่านผู้บริหารท่านนั้นก็บอกฮะอะไรนะโดนปฏิเสธทำไมเฉลิมฉลองล่ะ ตัวแทนท่านนั้นก็เล่าให้ฟังค่ะว่าเวลาที่เขาไปขายประกันอาชีพประกันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ท้าทายทีเดียวนะคะ ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยอยากเจอหรือว่าจะหลบหน้าซะส่วนใหญ่ แต่ว่าตัวแทนท่านนี้เนี่ยก็เลยตั้งเป้าไว้ให้ตัวเองชินหรือว่า enjoy looking forward to กับการโดนปฏิเสธว่าถ้าเกิดเขาโดนปฏิเสธครบ หนึ่งพัน ครั้ง เขาจะพาตัวเองเนี่ยไปกินร้านอาหารอะไรดีๆนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เขาโดนปฏิเสธครบ หนึ่งพัน ครั้งพอดี เขาก็เลยรู้สึกดีใจเป็นพิเศษกับการโดนปฏิเสธอันนั้นนะคะ เทคนิคนี้เนี่ยเกดรู้สึกว่าทำให้การที่ยิ่งถ้าเกิดท่านไหนต้องทำงานด้านฝ่ายขายนะคะ หรือว่าเป็น เอ อี เนี่ยคิดว่าน่าจะเจอกับการโดนปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่าอยู่เหมือนกันนะคะ เราลองมาตั้งเป้าการถูกปฏิเสธ สิ่งที่เรารู้สึกว่าโอ้มันเป็นเรื่องลบจังเลยนะ เป็นเรื่องน่าผิดหวังจังเลย ให้กลายมาเป็นสิ่งที่มี reward มีรางวัลตอบแทนบ้างไหมคะ รางวัลที่ตอบแทนนี้ไม่ใช่รางวัลที่ว่าโอ้โหคุณเฟลมากนะคะ แต่เป็นรางวัลความพยายามของเราเนาะว่าแม้ว่าเราจะโดนปฏิเสธมา แปดร้อย ครั้ง เก้าร้อย ครั้ง หนึ่งพัน ครั้ง เราก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะ ทีนี้เรามาฟังอีกเรื่องราวหนึ่งของผู้ชายที่โดนเรียกได้ว่าโดนปฏิเสธ ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะคะ เขาชื่อว่าคุณ Kobayashi Yoshisugu นะคะ เป็นนักวิจัยด้านไดโนเสาร์มือหนึ่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียว คุณโคบายาชิค่ะเกิดที่จังหวัดฟุกุย จังหวัดฟุกุยเนี่ยก็จะคล้ายๆกับขอนแก่นบ้านเรา คือมีการพบโครงกระดูกไดโนเสาร์ แล้วก็เป็นเมืองที่โด่งดังเรื่องของไดโนเสาร์นะคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมของโรงเรียนสมัยที่คุณโคบายาชิอยู่ชั้นม.ต้นเนี่ย โรงเรียนก็เลยพาไปขุดซากที่เอ่อเป็นภูเขาที่ว่าจะมีการเจอซากฟอสซิลอยู่เยอะๆนะคะ เพื่อนๆของเขาเนี่ยก็เจอซากแล้วเจอซากเล่านะคะ แต่ว่าคุณโคบายาชิเนี่ยไม่เจอเลย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้นะคะ กลับบ้านมาด้วยความรู้สึกเจ็บใจ แต่วันถัดไปเนี่ยเขาก็ไปบอกคุณครูว่าครูครับช่วยพาผมไปอีกรอบหน่อย อยากจะไปขุดยังไงก็ได้นะคะ ยังไงก็จะขุดให้ได้ คุณครูก็ใจดีมากค่ะ วันถัดๆไปก็เลยพาคุณโคบายาชิเนี่ยไปลองขุดดูนะคะ คุณโคบายาชิก็อยู่ตั้งแต่เช้าจรดเย็น เจอแอมโมไนต์ที่เป็นเหมือนคล้ายๆหอยที่เป็นวงนะคะ หนึ่งตัว แล้วแกก็บอกว่ารู้สึกดีใจแบบใจฟูมากๆเลย เพราะว่ามันเหมือนมีสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นมาเมื่อหนึ่งร้อยล้านปีที่แล้วเนี่ย แต่ว่าอยู่มาอยู่มาอยู่ในมือเราเท่านั้นเองนะคะ เขาก็รู้สึกดีใจมาก หลังจากนั้นเขาก็เลยกลายเป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องของไดโนเสาร์ค่ะ แล้วเขาก็เรียนมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนกำลังจะจบชั้นม หก คุณโคบายาชิก็เริ่มคิดค่ะว่าตัวเองเนี่ยเรียนก็เรียนธรรมดาธรรมดา คะแนนก็ไม่ได้สูงนะ คิดจะเป็นนักวิจัยด้านไดโนเสาร์หรือว่าศึกษาเรื่องไดโนเสาร์เนี่ย ก็คงไม่รู้ว่าจะดำรงเลี้ยงชีพได้ยังไง หรือว่าจะเรียนต่อได้ไหม จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้หรือเปล่า เขาก็เลยล้มเลิกความฝันนั้นค่ะ แล้วก็คิดว่าอ่ะเดี๋ยวเรียนจบเราก็ไปทำงานบริษัทเอกชนปกติทั่วไปก็แล้วกัน ก็เลยสมัครเข้าเรียนคณะธรรมดาธรรมดาในมหาวิทยาลัยนะคะ แต่ว่าพอเขาเข้าปีหนึ่งค่ะ เพื่อนของเขาเนี่ยได้แนะนำให้เจอกับนักวิจัยระดับแนวหน้าด้านไดโนเสาร์นะคะ ซึ่งเผอิญมาบรรยายในสถานที่ใกล้ๆพอดี คุณโคบายาชิไปฟังเนี่ย แล้วก็เดินเข้าไปคุยไปพูดคุยซักถาม แล้วนักวิจัยท่านนั้นก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้นะ ในวงการวิจัยไดโนเสาร์เนี่ยพัฒนาไปถึงไหนบ้าง มีการค้นพบอะไรบ้าง คุณโคบายาชิก็ตาโตขึ้นมาเลยนะคะ เราก็รู้สึกว่าโอ้ยสนุกจังเลยอ่ะ นี่คือสิ่งที่เราเคยสนใจมาตลอดตั้งแต่สมัยยังเด็กนะ แต่ว่าเราล้มเลิกความฝันนั้นไป สุดท้ายค่ะ เขาก็ไปนอนคิดคิดแล้วคิดอีกนะคะ ก็เลยตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยเลย แล้วไปเรียนต่อที่ประเทศอเมริกาด้านไดโนเสาร์โดยเฉพาะนะคะ ทีนี้ทุกอย่างก็ฟังดูเหมือนดีมากเลยนะคะ เขาโอ้โหไล่ตามความฝันเนาะ แม้ว่าจะเคยเจอเรื่องผิดหวังในช่วงม.ต้นก็ตาม แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ราบรื่นดังนั้นค่ะ พอเข้าปริญญาโทเนี่ยยิ่งต้องมีการวิจัยที่จริงจังมากขึ้น คุณโคบายาชิเขาก็ present ต่อหน้าอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ present ไม่ไม่กี่สไลด์เองอาจารย์ที่ปรึกษาก็บอกหยุดพอได้แล้วโคบายาชิ กลับไปลองเรียนรู้ใหม่นะ ผมอยากได้งานที่มัน original มากกว่านี้ ในวงการวิจัยค่ะ เราไม่ได้อยากได้คนที่รู้ทฤษฎีเยอะที่สุด หรือว่าคนที่เล่าเก่งที่สุด แต่ว่าเราอยากจะได้การค้นพบใหม่ๆ ซึ่งสมัยที่คุณโคบายาชิอยู่ช่วงปริญญาโทตอนนั้นเนี่ย เขาก็ยังไม่ค่อยมีความรู้นะคะ คุณโคบายาชิก็แบบโอ้โหเสียใจมากๆ เราว่าเราทำในสิ่งที่เรารักแล้วนะ พยายามที่จะหาข้อมูลแล้วนะ แต่อาจารย์กลับมาบอกเราแบบนี้ แต่เขาก็ไม่ได้ยอมแพ้นะคะ แม้ว่าเขาจะเจอเรื่องผิดหวัง แต่เขาก็ลุกขึ้นมาใหม่ค่ะ บอกว่ามา ในเมื่อเราอาจจะยังรู้เรื่องไดโนเสาร์ไม่ดีพอ ตะลุยอ่านงานวิจัยแบบโอ้โหเยอะมากเลยนะคะ จนเขารู้แล้วก็สามารถนำเสนอหัวข้อที่น่าสนใจได้ ทีนี้พอเรียนจบค่ะ คุณโคบายาชิเนี่ยเขาก็มีวิธีการคิดแบบหนึ่ง นึกภาพนะคะว่าเราเป็นนักวิจัยขุดโครงไดโนเสาร์ เวลาไปเสาะหาตามต้นไม้ตามภูเขาต่างๆเนี่ย บางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะได้เจอโครงกระดูกหรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่คุณโคบายาชิบอกตัวเองเสมอเลยก็คือว่า ผมคิดว่ายังไงผมก็ต้องเจอโครงกระดูกไดโนเสาร์ ไม่ว่าจะเป็นภูเขานี้หรือภูเขาไหนนะคะ เพราะอะไร ปกติถ้าเราไม่คิดแบบนี้ค่ะ ถ้าเราขุดไปขุดไปแดดก็ร้อนหินก็แข็งเนาะ ขุดไปแล้วไม่เจอเนี่ยเราจะรู้สึก เหนื่อยหรือว่ารู้สึกท้อนะคะ แต่คุณโคบายาชิเนี่ยด้วยความที่เขาเชื่อเชื่อมากๆว่ายังไงก็ต้องเจอ เพราะฉะนั้นพอขุดแล้วไม่เจอเขาก็จะบอกตัวเองแค่ว่า แปลกจังเลยทำไมยังไม่เจอนะ โอ้แปลกจังเลยทำไมยังไม่เจอนะ แล้วเกดสังเกตคำว่ายังไม่เจอ คำว่ายังไม่เจอต่างกับคำว่าไม่เจอเยอะมากนะคะ ถ้าเราเฉยๆเนาะเราไปขุดไดโนเสาร์บอกโอ้ยไม่เจอ เราก็จะรู้สึกแบบผิดหวังใช่ไหมคะ แต่พอบอกว่ายังไม่เจอ เติมคำว่ายังไปสักคำหนึ่งค่ะ ความรู้สึกก็จะต่างเลย ยังไม่เจอแปลว่าตอนนี้ยังไม่เจอ ใช่ แต่ในอนาคตอาจจะเจอก็ได้นะ หรือว่าในอนาคตถ้าคิดคุณโคบายาชินะคะ ก็คือเจอแน่นอน แล้วกลายเป็นว่าสไตล์การขุดของขุดโครงกระดูกอะค่ะของคุณโคบายาชิก็เลยไม่เหมือนกับคนอื่นเขา คนอื่นเนี่ยเขาจะไปขุดในภูเขาที่เคยมีคนเจอโครงกระดูกไดโนเสาร์แล้วนะคะ ว่าเออภูเขาเนี้ยน่าจะเคยมีไดโนเสาร์อยู่เยอะ แต่คุณโคบายาชิเนี่ยแกก็จะมีมุมมองที่แล้วแกลองวิเคราะห์ดูนะคะ แล้วก็ลองดูว่าเออสถานที่ไหนที่มันอาจจะมีโอกาสว่าไดโนเสาร์น่าจะไปนะ แต่ยังไม่มีใครเคยค้นหามาก่อน หรือมีความเสี่ยงว่าอาจจะไม่เจอสูงมาก คุณโคบายาชิก็จะตั้งใจเลือกที่แบบนั้น เพราะแกบอกว่าเมื่อไหร่ที่เจออะค่ะ มันจะกลายเป็นการพลิกทฤษฎีเลย เพราะเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครเจอมาก่อน อันนี้แหละถึงจะมีความ original ถึงจะมีความใหม่จริงๆ แล้วคุณโคบายาชิก็เคยเจอแบบนั้นจริงๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นมีไดโนเสาร์พันธุ์หนึ่งที่นักวิจัยทั่วโลกเนี่ยค่ะคิดว่ามันเป็นสัตว์กินสัตว์มาโดยตลอด แต่คุณโคบายาชิเนี่ยก็ไปเจอโครงกระดูกหนึ่งซึ่งพิสูจน์ทีหลังแล้วนะคะว่าในกระเพาะอาหารของไดโนเสาร์เนี่ยมันมีแต่ต้นไม้มีแต่พืช เพราะฉะนั้นไดโนเสาร์พันธุ์นี้เป็นไดโนเสาร์ที่กินพืช งานวิจัยนี้ค่ะก็เลยสร้างชื่อให้กับคุณโคบายาชิมากมายนะคะแล้วทำให้เขาเนี่ยเป็นนักวิจัยที่ผู้ร่วมทีมก็ชื่นชมว่าอึดอดทนมาก แล้วก็มีมุมมองในการ จัดในการหาโครงกระดูกที่น่าสนใจนะคะ สุดท้ายจากการที่เป็นเด็กที่ไม่เคยเจอโครงกระดูกไดโนเสาร์เหมือนเด็กคนอื่นเลย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ พยายามแล้วพยายามอีกนะคะ เขาก็ได้ขึ้นมาเป็นนักวิจัยโครงกระดูกไดโนเสาร์ในระดับโลกนั่นเองนะคะ ถามว่าคุณโคบายาชิมีวิธีการรับมือกับความผิดหวังซ้ำๆยังไงบ้างล่ะ สิ่งที่เขาทำที่เกดสังเกตนะคะ มี สองอย่างเนาะหนึ่งคือคำว่ายังไม่เจอนะคะ คือการบอกตัวเองว่าเดี๋ยวก็เจอแหละ แต่ตอนนี้แค่ยังไม่เจอเท่านั้นเอง การที่เราเชื่อมั่นว่าสักวันมันจะต้องเป็นวันของเรานะคะ เช่นท่านไหนบอกว่าโอ้ยเนี่ยไม่มีแฟนจากเขาสักทีนะคะ เราก็บอกตัวเองว่าโอ้เรายังไม่มีแฟนเรายังไม่ได้เจอคนที่เรารักนะคะ แต่สักวันก็ต้องเจอ บางคนอาจจะบอกว่าเนี่ยพยายามหางานที่เราชอบมาตั้งนานแต่ยังหาไม่เจอสักทีก็ยังหาไม่เจอค่ะ ไม่เป็นไร แต่ขอให้ตั้งเป้าและเชื่อว่าสักวันน่าจะเจอนะคะ เรื่องที่สองคือเวลาที่คุณโคบายาชิเจอความผิดหวังนะคะ เขาแปลงความผิดหวังนั้นให้กลายเป็นพลังฮึด เช่น อาจารย์บอกว่างานวิจัยเขาไม่มีความ original เขาไม่ได้กลับมาโทษตัวเองว่าฉันห่วยแต่ฉันไม่ดี แต่เขาก็ คิดแล้วก็อ่ะงั้นอ่านงานวิจัยเพิ่มก็แล้วกันนะคะ ตอนมอต้นขุดโครงกระดูกไดโนเสาร์ไม่เจออ่ะงั้นไปขุดใหม่แล้วก็แล้วกัน คือไม่ได้เอาความผิดหวังมาตีตราตัวเองว่าเราเป็นคนที่ไม่ดีหรือไม่ได้เรื่องนะคะ แต่กลับแปลงความผิดหวังนั้นให้กลายเป็นพลังในการลุกขึ้นไปพยายามมากขึ้นอีก ลงมือทำมากขึ้นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นหากท่านเจอกับความผิดหวังที่เกิดขึ้นบ้าง บางครั้งในชีวิตของเรานะคะ เราอาจจะเลือกวิธีแบบตัวแทนประกันตอนที่เล่าไปในครั้งแรกก็ได้ คือตั้งเป้าความผิดหวังซ้ำๆนั้นให้กลายเป็นเรื่องน่าดึงดูด หรือว่าเป็นเรื่องที่ให้รางวัลความพยายามของเรานะคะ เช่น โดนปฏิเสธ หนึ่งพัน ครั้ง ฉันจะไปกินซูชิ หรือว่าสารภาพรัก สิบ ครั้ง ถ้ายังไม่ได้ ฉันก็จะไปเที่ยวต่างประเทศให้รางวัลตัวเอง อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยมองความผิดหวังเป็นเรื่องที่เล็กลงนิดนึงค่ะ แล้วก็เบาขึ้นนิดนึง ส่วนประเด็นที่สองจากคุณโคบายาชินักวิจัยเรื่องไดโนเสาร์นะคะ เราตั้งมั่นไว้ก่อนเรามีความหวังอันชัดอันแน่วแน่ค่ะว่าเราจะต้องได้สิ่งนั้นแน่นอน เพียงแค่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอยังไม่ได้นะคะ ก็เวลาเจอความผิดหวังจะได้รู้สึกว่ามันไม่หนักมาก แล้วรู้สึกว่าในอนาคตเราก็ยังมีความหวังอยู่นั่นแหละ ก็หวังว่าเรื่องราวสองท่านนี้นะคะ ตัวแทนประกันกับเรื่องราวของคุณ Kobayashi Yoshisugu นั้นจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามฟังกันมาค่ะ เมื่อกี้ลืมบอกเรื่อง Account Clubhouse นะคะ ท่านไหนสนใจฟังติดตามฟังกันได้ทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะคะ ไป Clubhouse ชื่อว่ากฤตินีค่ะ K R I T I N E E เป็นชื่อจริงของเกเองนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งของทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ